ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ของนางสาวณัฏฐ์ณริน สิงหราช ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าหินโงม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวณัฏฐ์ณริน สิงหราช ปัจจุบัน อายุราชการ หนึ่ง ปี สาม เดือน วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ปัจจุบันทำหน้าที่การสอน เป็นครูประจำชั้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาระงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นครูเวรประจำวันจันทร์ เป็นครูประจำชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง งานอื่นๆตามฝ่ายที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาดังนี้ เจ้าหน้าที่พัสดุ จัดทำเอกสารการจัดซื้อจัดจ้าง กรอกข้อมูลรายละเอียดการจัดซื้อจัดจ้างลงระบบ อี จี พี กรอกข้อมูลรายละเอียดการจัดซื้อจัดจ้างลงทะเบียนสมุดการจัดซื้อจัดจ้าง รับผิดชอบโครงการ Morning Talk รับผิดชอบชมรม English พาเพลิน โครงการวันคริสต์มาส ร่วมกับคณะครู กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ทำหน้าที่รับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และออกข้อสอบในรายวิชาภาษาอังกฤษ ในการสอบคัดห้องของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และยังได้จัดทำสื่อการสอน เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ผลงานหรือรางวัลที่ได้รับจากการบริหารจัดการเรียนรู้ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองในกิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนในชมรมภาษาอังกฤษขึ้นแสดงโชว์ความสามารถ พูดแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้โรงเรียน เป็นภาษาอังกฤษแก่รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และ ซี อี โอ ของชมรม เอช ไอ ซี ณ ห้องประชุมรวมใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง
Welcome to Tha Hin Ngom School. Good morning, ladies and gentlemen. We are From Ban Tha Hin Ngom School. First of all, may we introduce ourselves? Start at me. My name is Vinata Shimsantia.
ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง ครบทั้ง ยี่สิบเก้า คน ข้าพเจ้ามีการจัดทำเอกสารชั้นเรียน จัดรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และการทำงานและเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้านางสาวณัฏฐ์ณริน สิงหาราช ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน สวัสดีค่ะ
Can't believe that I haven't figured out by now. Every time I call you up, all you do is let me down. Should've known there was nothing that is I.